พลาดป้องกันสิ่งนี้ผิวแก่เร็วแน่นอน ช่วงนี้ในอากาศมันจะเต็มไปด้วยฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือที่เรียกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เวลาเรากลับมาบ้านบางทีเราก็จะรู้สึกเลยว่าเราคันผิว แล้วก็บางคนก็จะมีผดผื่นขึ้นง่าย ไอ้ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันเป็นตัวเร่งให้เกิดอนุมูลอิสระ อ่า หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า free radical และอนุมูลอิสระเนี่ยมันทำร้ายผิวได้ยังไงบ้าง อนุมูลอิสระเนี่ยมันจะเร่งให้ผิวเกิดการอักเสบ เซลล์ผิวหนังเกิดการเสื่อม เป็นต้นเหตุเลยด้วยที่ทำให้ผิวเกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้ง่าย แล้วก็ ริ้วรอย ความหย่อนคล้อยก็จะมา ทีเนี้ยเราก็แนะนำว่าควรจะใช้สกินแคร์นะคะ ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสกินแคร์ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระมีอะไรบ้าง อ่า แนะนำเลยว่า โอเค ทุกวันเนี่ยปกติเราก็จะต้องใช้ครีมกันแดดอยู่แล้วใช่ไหม ครีมกันแดดทั่วไป จะไม่ค่อยมีตัวต้านอนุมูลอิสระ แต่ของ Skin Plants เนี่ยมีตัวฟูลารีนนะคะ ที่ ป้องกัน และต้านอนุมูลอิสระได้มากกว่าวิตามินซี และก็ในนี้ก็จะมีตัว Lingo Stem ซึ่งเป็นสเต็มเซลล์ของผล Lingo Berry ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้มากกว่าวิตามินซี ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในนี้แล้ว ซึ่งนอกจากคุณจะช่วยป้องกัน ยู วี ที่ป้องกันได้ถึง เอส พี เอฟ ห้าสิบ แล้วเนี่ย ก็ยังช่วย ป้องกันอนุมูลอิสระแสงสีฟ้าด้วย แล้วก็ ยู วี เอ ยู วี บี นี่ได้หมดเลยตัวนี้ คือแนะนำเลยว่าให้ใช้ครีมกันแดดของ Skin Plant นะคะ